นี่มาเว้าเรื่องเกมที่เฮาผลิตขึ้นมา เกมนักมวย เข้าใจไหม เกมนักมวย มันมีมวยไทย มวยอันต่างๆ นานา แล้วมันไปเถียงกันในเรื่องเกมของมวย นักมวยกรงแปดเหลี่ยม ที่บักศักดิ์ว่าอย่าเอามาเฮ็ด เพราะว่ามันบ่คือ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เอาบักติง บักเฮียติง บักเฮียติงที่ว่าพากย์มวยปล้ำน่ะ เข้าใจไหม ที่ออกหนังสือพิมพ์ที่ผมโวยวายน่ะ มันตกกับไผ ที่กี้ที่เขาเจ้าจัดใหม่นะ เข้าใจไหม มวยปล้ำนะ เข้าใจไหม สิเอามาเฮ็ดเป็นเกม บ่แม่นมวยกรงแปดเหลี่ยม แล้วก็มวยปล้ำมันตกกับไผ ผมเลยว่าถ้าบ่ตกกับประชาชนคนไทย ซุมเฮาอย่าไปยอม เข้าใจไหมนะหมู่นี่ เข้าใจไหม แล้วเอาเรื่องเกมนักมวยขึ้นมา เขาเจ้าแต่งตั้งให้บักศักดิ์ บักศักดิ์มาเป็นเขยไทยสกลนครคือเก่า ให้เป็นหัวหน้าทีมในเกมนักมวย เข้าใจไหม แล้วทีนี้ลาวซ้อมมวยมา บางคนบอกว่า มันแม่นลาวอยู่บ่ ห่วย แม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งแล้วครับ อดีตผู้ต้องขัง รจ. อุดรธานี รู้จักลาวดีเด้อนะ รู้จักลาวดีเด้อ ตอนลาวซ้อมอยู่น่ะ เข้าใจไหม แผ่นละ 1 ล้านบาท เมียลาวรู้แล้วบ่ สุบอกกันแล้วบ่ ละแค่นั้นล่ะ ตัวเกมเนี่ยเขาจะเอาบักศักดิ์เด้อนะ อดิศักดิ์น้อยลูก บก. ฉายาขุนเข่าเอ็นเข่าขาด เข้าใจไหม
ใจเหมือนกันครับ สำหรับเคนจิเนี่ย ดูแววตาเขาดีครับ เอานามสกุลขึ้นก่อนครับ มัตสึมุระนั้นแปลว่าหมู่บ้านไม้ไผ่ แล้วก็เคนจินั้นก็เป็นลูกชายคนที่
แม่นลูก หมู่บ้านไม้ไผ่
ตีตีซาตี
นักมวยบ่แม่นน้อยเด้
เกาหลีใต้ครับ ข้างบนเวทีครับ คาร์ลอส เบโรคัส จากปานามาครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีข้างล่างก็มีสตีฟ สโมเกอร์จากอเมริกา แล้วก็ควินทาน่าจากอเมริกา แล้วก็อุงเมียงเบจากเกาหลีใต้ สามคนครับ
ผมว่าเวลาชก ชกกันดีๆ อย่ากัดคือจั่งไมค์ไทสันได้
แล้วก็การกติกานั้นก็ได้ตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว อีกสักครู่แล้วครับ นาทีระทึกใจ